สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ คลิปนี้นะฮะทุกคนผมกับน้องนะครับ จะมาลองกินเสือร้องไห้นะครับผมอันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับผม นี่ฮะทุกคนข้างหลังนี่ไม่อยากให้ดูครับ เนื่องจากมัน <laughs> ดำไปหน่อยครับทุกคน
แต่กินได้อยู่
เนื่องจากว่าย่างนานไปหน่อยครับ แล้วก็ลืมดูนะครับผมเกิดอาการไฟปะทุนะครับผมไหม้ไปเลยฮะเมื่อกี้แบบดำกว่านี้นะฮะดำแบบกะว่าจะกินไม่ได้ทุกคน อันนี้ก็ไปล้างแล้วมาย่างใหม่ก็โอเคครับผมหอมขึ้นมาได้นะฮะเดี๋ยววันนี้จะลองกินกับน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับผมซึ่งเสือร้องไห้เนี่ยผมก็ยังไม่เคยกินนะครับ มีเพื่อนๆนะฮะขอกันมาเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็จะลองกินดูนะครับผม ทีแรกกะว่าจะกินแบบจุนะครับผมก็ไม่ไหวนะครับ วันนี้ขอกินแบบ สุกแล้วนะครับผมสุก เผาจนสุกนะฮะ
ไฟแรงจัดอะ
ไฟแรงจัดไม่มีใครดูไงโหย่างทิ้งไว้อะแล้วก็แป๊บเดียวเองนะทุกคนมันเป็นมันเนาะแล้วมันลุกไฟลุกนะครับผมเต็มเลยฮะ ไม่เป็นไรกินได้เหมือนกัน
แต่ข้างในบ่ไหม้นะ
นี่ทุกคน แดงๆหอมๆลองชิมดิ
ผมควันออก
ร้อนๆเลยไงนี่ วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่เราจะได้กินเสือร้องไห้นะครับ ไม่รู้ว่าคำเสือร้องไห้เนี่ย มาจากอะไรนะครับผม เสือ
อันนั้นไง เวลาย่างมันจะหยุด
เนาะเขานึกว่า
นั่นแหละเขาเรียกว่าเสือร้องไห้
เสือกินแล้วกินไม่ได้ติดฟันนะครับ เสือร้องไห้
บกเกี้ยว
เป็นไง น่าจะเกี่ยวกับความเหนียวนะ
ฮะแม่
เสือร้องไห้เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับ
มัน
ความเหนียวนะ
เวลาย่างมันน่าจะหยุด
เหรอ
ใช่ไอไปดูดิ
ไม่รู้ว่า ตอนนี้เหนียวมากเลย เอาที่แบบนี้ดีกว่า นะทุกคน เหมือนสเต็กเลยครับผมเนื้อแดงๆ
โหมันทั้งนั้นเลย
อันนี้น่าจะอร่อย เนี่ย แต่อันนี้น่าจะเป็นจุเลย เพราะว่าข้างในไม่น่าจะสุก มาครับทุกคนครับ ลองกินนะผมเสือร้องไห้ กินกับน้ำจิ้มแจ่ว
อุ้ยอันนี้น่าจะอร่อย มัน
เขาหัก มันๆเลยครับทุกคน
อุ้ย ถ้าบ่บอกเนี่ยบ่ฮู้เลยมันคือหยัง
ทำไมมันเหนียววะ มันน่าจะมาจากเสือกินไม่ได้แน่เลย <laughs> ใช่ไหมครับทุกคน
นี่เนื้อเสือแล้ว
ก็เสือแบบเสือร้องไห้ครับ มาจากเสือร้องไห้ไง เสือกินแล้วมันกินไม่ได้ไง มันเหนียวไง เสือเลยร้องไห้ไง
ง่วง
ถ้ายังไงเพื่อนๆเม้นมาบอกด้วยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะ แต่อร่อยหอม
บอกหั่นตีนบางๆจะกินจะได้ไหน
นะฮะได้ไหม
ชิ้นหนึ่งก็เคี่ยวประมาณ1 นาทีละ <laughs>
เสียงก็ไม่มีครับ อ้าว
อันนี้เขาเรียกว่ามันติดเนื้อ เพราะว่ามันเยอะกว่าเนื้อ
เราจะเอาเนื้อส่วนหนึ่งออก
ไอหั่นอย่างไร
<laughs> เราจะเอาเนื้อส่วนดำๆออกไง เพื่อเราจะไม่เหนียว นี่
ดำอาจจะบนเหนียวก็ได้นะ
เหนียวดิ เคี้ยวไม่ขาดเลย เฮ้ย กินมันนี่ อร่อยดิ นี่ เนื้อติดมันนิดนึง นี่เริ่มแบบนี้ นี่ แต่อร่อยครับ รสชาติอร่อยครับทุกคน หอม ไปย่างหอม หอมมัน
มียังไม่ค่อยจะเข้าอ่ะ
เป็นไง เนี่ยทุกคน อร่อย ยังร้อนๆอุ่นเลยครับผม
ควัน
อร่อยมาก
ควันออก
เนื่องจาก โดนเผาครับ ต้องกินกับข้าวเหนียว เนาะ น่าจะเปิง เคี้ยวกับข้าวเหนียวแบบข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวมันจะ เข้ากันได้ดีกินเนื้อย่างอะไรเงี้ย หมูย่าง
ถ้าเป็นหมูนี่แป๊บเดียวหายหมดอ่ะ มันนิ่ม เอาเลย กันเลย
อันนี้นะฟันน่าจะหลุดขำมาทุกคน
<laughs> ฟันหล่อเลยล่ะ
ไม่อยากเสี่ยงไม่เสี่ยงดีกว่า อ่านใหม่ เอากินไปกินไปอร่อยเนาะ
เพลินมันเคี่ยวแบบ
เพลินดี มันเหนียวมันแบบเคี้ยวแบบมันดีครับทุกคน
มีมันออก
แต่อันนี้มันล้วนๆนะฮะ นี่
หนาเตอะเลย
หนาเตอะเลย
คิ้วรูดขำได้แต่นะ มีความทะเยอทะยานในการกิน
อร่อยอ่ะมันหอมอ่ะ ยิ่งสุกยิ่งหอมอ่ะทุกคน เหมือน กิน เนื้อย่าง หนังควายกี่อย่างนั้น มันจะเหนียวๆแบบนี้แหละมันกินได้นานไงกินแบบกินแล้วมันเพลิน
มันบ่เปลืองไง1 โลคือแบบกินได้ทั้งครอบครัว เคี่ยวรุดขำได้แต่นะ
แค่วัยรุ่นจะขำได้ไง
อ๋อ
ยังอ้อๆอยู่เลย
<laughs>
<laughs> ฟันไม่คอนเลย
อิ่มครับ
รสชาติถูกใจไหมครับ
มันครับ
มันดีเนาะเสือร้องไห้ครับผมแต่ไม่รู้ว่าคำนี้มาจากอะไรนะครับเพื่อนๆก็เม้นมาบอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็น้องด้วยนะครับและคลิปนี้ผมกับน้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
หอมด้วย สวัสดีครับ
นี่
กระดูกอ่อน
อื้อหือ